Hearing me fall in love, not with him, not with the past, but with no shove. Hearing me fall in love. Not with then, not with what was, but with no shove. Hearing me fall in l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 ove.
สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการทำนายดวงความรักรายเดือนค่ะ ให้ผลในช่วงเดือนพฤศจิกายนทั้งเดือนนะคะ การทำนายเป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ หรือสนใจในเรื่องของชื่อมงคลเสริมดวง สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยค่ะ สำหรับ ชาวสิงห์ต้องบอกว่า เอาจริงๆดาวศุกร์เนี่ย นะคะ อยู่ในเรือนชะตาที่ค่อนข้างโอเคเลยแหละ เออ นะคะ อยู่ในเรือนเอ่อการเงินบ้าง นะคะ อยู่ในเรือนกระดุมพระ นะคะ อยู่ในเรือนสหัชชะ อยู่ในเรือนพันธุ ซึ่งนะคะ ในเรื่องของความรักเนี่ย ในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ย มันก็จะเกี่ยวเนื่องกับในเรื่องของการเงิน นะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของญาติพี่น้อง เกี่ยวกับในเรื่องของความรักเก่าๆ ที่อาจจะยังมีการวนเวียนกลับมาได้นะคะ อืม ช่ำนะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ แต่ว่าในส่วนที่ต้องระวังเลยสำหรับคนที่มีคู่ก็คือว่า ในเรือนปัตตนิของคุณเนี่ย มีดาวเสาร์เข้ามา และอยู่กับราหูด้วย คือราหูอยู่แต่ก่อนแล้วนะ เนี่ยค่ะ แล้วดาวเสาร์เข้ามาอีก โอ้โห เงินดี งานดี เหนื่อยหน่อย แต่ดี แต่เรื่องความรักอะค่ะ ก็ต้องบอกว่ามันอาจจะยังไม่ได้ดั่งใจ เออ นะคะ มันอาจจะยังไม่ได้ดั่งใจเนาะ เออ เสาราหูนะ นะคะ อาจจะมีความคลุมเครือในความสัมพันธ์นู่นนั่นนี่ได้ทุกอย่างแหละ เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆนะคะ คนโสดเนี่ยมีคนเข้ามาเนี่ยคุณต้องดูแบบ ดูดีๆอ่ะ นะ รีบร้อนเนี่ยไม่ดีแน่นอน ถ้ารีบร้อนพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยเดี๋ยวเสียใจทีหลัง ดาวเสาร์เป็นดาวหนัก เพราะฉะนั้นในการดูเนี่ย นะคะในเรื่องของความรักอะไรต่างๆเนี่ยต้องดูคนที่เข้ามาเนี่ยต้องดูช้าๆหน่อย แหน่ไม่ ไม่จำเป็นต้องดูถึงสิบปีหรอกเนอะ เออ ก็ดูสักปีสองปี ไม่ใช่ว่าโอ้ love bombing เดือนสองเดือน ประมาณนั้นนะ นะคะ เออ นะคะ อาจจะช้าๆหน่อย trick ก็คือช้าๆนิดนึง แล้วจะดีนะคะ มาดูกันในเรื่องของไพ่กันบ้าง เริ่มจาก คนมีคู่ทั้งผูกมัดและไม่ผูกมัดชัดเจนและไม่ชัดเจน มีคนที่คบหรือคุยกันมามากกว่าหกเดือนขึ้นไปถือว่ามีคู่มาดูตรงนี้นะคะ แล้วก็ ดาวจันทร์ดาวศุกร์ในราศีสิงห์ดูได้นะคะ แล้วก็ไพ่อาจจะเกิดขึ้นสลับกันนะ มาดูกันค่ะ ใบแรกขึ้นไพ่ Queen of Pentacles ค่ะ ส้มมีความรู้สึกว่าคนมีคู่จะมี คนหนึ่งโดยเฉพาะฝ่ายหญิงในความสัมพันธ์นะ ไปทำงานทำเงินเชิดเชิดเลิศเลิศ เชิดเชิดเลิศเลิศ ไม่สนใจอีกฝั่งหนึ่ง ไม่สนใจนะ เออ นะคะ พลังงานเนี่ยในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะคะ ขึ้นไพ่ Five of Wands และ สองถ้วยหัวกลับด้วย เพราะฉะนั้น ไม่ค่อยสนใจกันนะอีโก้นี่มันตีเลย เพราะฉะนั้นนะคะ ใจเย็นๆนะ อย่าทำตามไพ่ ไพ่ถ้าเกิดเปิดออกมาไม่ดีเราปรับพฤติกรรมให้มันดีได้นะคะ นะ <laughs> คือเรารู้สึกว่ามันไม่แฟร์กัน ความสัมพันธ์เรารู้สึกว่ามันไม่แฟร์กัน เรารู้สึกว่า มันเป็นอารมณ์เอาชนะกันแหละ เอาชนะค้าคานกัน เอาง่ายๆ ฉันไม่สนเธอ เธอก็ไม่สนฉัน เราไม่สนกัน ช่างมัน อารมณ์แบบนั้น เปราะบางกับความสัมพันธ์เปราะบางใจเย็นๆมากๆนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายนค่ะ ขึ้นไพ่ Wheel of Fortune นะคะ ความสัมพันธ์มีการพัฒนาหรือมีการกลับไปหาคนเก่า อ่า ความสัมพันธ์เนี่ยส้มมองแบบนี้ว่า อาจจะกลับมาคืนดีกันนิดนึง นะคะ ในหลายๆคู่ เนาะ ถึงแม้ว่าจะรู้ว่ามีเรื่องที่เข้ากันไม่ได้ ขึ้นไพ่ชาวธนูด้วย นะคะ หรืออาจจะมีการกลับไปหาคนเก่า ชาวธนู ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันได้ นะคะ passion ยังมีอยู่ ยังยื้อ ยังตื้อ ยังจะไปนะคะ The Lovers The Lover นะ มีไพ่ชาวมิถุนด้วย อ่ะยังอาจจะมีการไปกันต่อเพราะว่า passion ความหลงไหล เอาความหลงไหล นะคะ ความหลงไหลกันทางกายเนี่ยแหละ นะคะ อืม อาจจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ทั้งๆที่รู้ว่าเรามีอะไรหลายๆอย่างที่ไม่เข้ากัน มันเข้ากันไม่ได้แล้วชาวธนูเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยชาวธนูเนี่ยจะรู้ดีเลยว่า เฮ้ยเรา จริงๆเราเข้ากันไม่ได้ แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็แบบได้สิมันต้องได้เรา <laughs> ให้ยื้อให้ไปต่อแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน นะคะ เออ ประมาณนี้เลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ การที่มีคนหนึ่งในความสัมพันธ์รู้สึกว่าไม่อยากไปต่อเพราะเขาอาจจะไปล่วงรู้อะไรบางอย่าง อาจจะเห็นว่ามีการมีอีกคนหนึ่งในความสัมพันธ์เนี่ยกลับไปหาคนรักเก่า เฮ้ยเรารู้สึกว่าแบบนี้ไม่ดีอ่ะ คุณแอบไปหากลับไปหาคนรักเก่า เรารู้สึกว่าเราอยากเลิก แต่ว่า ผลสุดท้ายก็แบบอ่ะมาง้อมาคืนดีกัน เป็นไปได้เหมือนกันแบบนี้ นะคะ อ่า ความรักส้มมองว่าก็ในช่วงครึ่งเดือนหลังของพฤศจิกายังดีอยู่ยังดีอยู่ ยังกลับมาคืนดีกันได้อยู่ อ่า แต่มันเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ซ่อนไว้ ซ่อนน่ะ ปัญหาเอาไว้ อ่า ซุกปัญหาไว้ใต้พรม ประมาณนี้เลย นะคะ อ่า ผู้ที่มีอิทธิพลนะคะ กับชาวสิงห์ขึ้นไพ่เอ่อ Five of Swords ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลค่ะ มันมีในลักษณะการทำไม่ซื่ออยู่นะคะ ถ้าความสัมพันธ์ไม่ปกติ ความสัมพันธ์ปกติจะมีการแขวะกันแกล้งกันอะไรประมาณเนี้ย ประชดประชันกัน อ่า ไม่ได้เอาชนะกันต่อหน้านะคะ เป็นการเอาชนะกันอย่างลับๆแบบสงครามเย็นนะคะ Oppression นะคะ ชาวมังกรนะคะ รู้สึกว่ามันมีความสัมพันธ์ผูกทางกายนะ เขาอยากได้คุณมากๆ ชาวสิงห์เขาอยากได้คุณ แต่เขาก็อาจจะมีคนอื่นด้วยนะคะ ส้มมองว่าชาวมังกรนี่ นะคะ อาจจะมีคนอื่นในความสัมพันธ์ด้วย หรืออาจจะไม่ได้มีคนคนเดียวก็ได้นะคะ แต่ความสัมพันธ์ปกติเขามีคนคนเดียวก็ได้แล้วเขาหลงคุณมากๆนะคะ อืม ถ้าเขามีคนคนเดียวเขาหลงคุณมากๆเลย หลงจนคุณรู้สึกว่าแบบว่า โอ้ หลงอะไรขนาดนี้แบบ รู้สึก เหนียวตัว <laughs> รู้สึกเหนียวตัวเลยอะ รู้สึกแบบ ออกจะรำคาญอะไรอย่างเงี้ยนะคะ Four of Wands นะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เอ้า มีการมั่นหมายแต่งงานได้นะคุณ มีการพัฒนาความสัมพันธ์อย่างที่บอกเลยว่า กับชาวธาตุไฟเนี่ยบางทีมันมีปัญหากัน มันมีอะไรกัน บ้าง รู้ว่ามีความไม่เข้ากันสูง แต่ จะพัฒนาความสัมพันธ์กันต่อ บางคนถึงขั้นมั่นหมายแต่งงาน หรืออยู่ด้วยกันทำธุรกิจร่วมกันแบบนี้เลยก็ได้ อันนี้ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ อ่า นะคะ ยังไงก็แล้วแต่ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ มาดูกันนะ ถ้าเกิดไม่ขึ้นราศีคนของคุณมาดูตรงนี้นะคะ ได้ทุกธาตุทุกราศีเลยนะคะ ผู้ที่มีอิทธิพลกับชาวสิงห์ในกรณีแรกค่ะ ส้มว่าเขารักคุณมากเลยอะ เขารักคุณมากๆ อาจจะมีแขวะบ้างประชดประชันอะไรอย่างเงี้ย ดื้อๆใส่บ้างอะไรอย่างงี้นะคะ เออ แต่เขารักคุณคนเดียว รักคุณจับจิตจับใจ อยากสร้างเนื้อสร้างตัวกับคุณ นะคะ อยาก มีครอบครัวกับคุณเลย นะคะ เออ รักคุณ เขาเห็นว่าคุณเป็นบ้านใจสำหรับเขา เขารักคุณมากๆ อืม ในอีกกรณีหนึ่งคือความสัมพันธ์ที่ แบบไม่ชัดเจนเนาะ อืม นะคะ เขาอาจจะมีอีกคนนึงในความสัมพันธ์อาจจะเป็นคนเก่าก็ได้นะคะ หรือเขาอาจจะมีครอบครัวแล้วเลยก็ได้นะ เขาอาจจะมีครอบครัวเลยก็ได้ แต่เขาก็ยังอยากจะมีคุณนะทำไม่ซื่อในความสัมพันธ์ ประมาณนี้เลย นะคะ อืม คนโสดค่ะ โสดสนิท โสดมีคนเก่า โสดมีคนคบหรือคุยไม่ถึงหกเดือนนะคะ คนโสดนี่ ส้มรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยแคร์ใครค่ะ ถ้าเกิดว่าเข้ามาแล้วแบบว่า คุณรู้ ชาวสิงห์ รู้สึกว่าตัวเองมีงานมีเงิน พึ่งพาตัวเองได้ ถ้าเข้ามาแล้วเรารู้สึกว่าไม่เข้ากันก็ไม่เอาค่ะ อืม ไม่เอานะคะ เอ่อ ส่วนใหญ่ชาวสิงห์จะมี passion กับคนคุยเก่า คนคบเก่ามากกว่า นะคะ ใหม่ๆเข้ามานี่อาจจะไม่ค่อย touch ใจนะคะ ใหม่ๆ <laughs> ใหม่ๆเข้ามาไม่ค่อย touch นะคะ เก่าๆนี่โอ้ นะคะ มีเก่าๆก็จะมีเอ่อชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันชาววันพฤหัสบดีค่ะ แล้วก็ ชาวมิถุนชาววันพุธ นะคะ อืม อันนี้ อันนี้ทัดมาก นะคะ เออ รู้สึกว่าอยากไปต่อ อยากคบ เออ ประมาณนี้เลยนะ บางคนไม่มี ไม่ ไม่มีคนคบเก่า ก็เป็นคนเคยเจอที่ถูกใจ คนเคยคุยที่ถูกใจแล้ว มาเจอกันเนี่ยในพฤศจิกา เพราะว่าส้มจะต้องบอกว่าพฤศจิกาเนี่ยเป็น เดือนแห่งเทศกาลคนเก่าจริงๆ นะคะ มีการกลับมาแล้วก็ถูกใจแล้วก็คบกันก็ได้ ประมาณนี้เลยนะคะ คนโสดที่มีคนคบหรือคุยไม่ถึงหกเดือนค่ะ ในการคุยกันเนี่ยมันจะมีอาการเชิดๆอยู่นะคะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันเหมือนกับมีการที่จะต้องแย่งชิงในความสัมพันธ์ เรารู้สึกว่าเราไม่ใช่คนเดียวในความสัมพันธ์เวลาที่คุยกัน นะคะ เออ คุยกับอีกคนนึง อีกคนนึงคุยกันกับเรา โดยเฉพาะฝ่ายหญิงจะค่อนข้างเชิดๆแล้วนะคะ ฝ่ายหญิงจะรู้สึกว่าเออ ทำไมมันแลดูเหมือนกับว่าเราต้องแย่งชิง เราต้องแข่งขันในความสัมพันธ์นี้ เรารู้สึกว่าเราไม่อยากไปต่อ นะคะ แต่ก็อาจจะมีการกลับมา ปรับความเข้าใจและไปต่อกันได้ถึงแม้ว่าจะรู้สึกว่าเราไม่ค่อยเข้ากันเลย นะคะ อืม ถ้าจะไปต่อกันสำหรับคนโสดที่คบหรือคุยไม่ถึงหกเดือนจะเป็นในลักษณะของชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันชาววันพฤหัสบดี และชาวมิถุนหรือชาววันพุธนะคะ ในส่วนของเอ่อชาวธนู นะคะ ชาวธนูนี่อาจจะไม่ไปต่อ หรือไปต่อก็ได้ แต่ไปต่อแบบแกนๆ มันเหมือนกับว่ามีอนาคตรออยู่แล้วว่า อนาคตไม่ค่อย work ก็แบบฝืนไปต่ออะ อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะคะ อืม ให้ระมัดระวังชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคนโสด เขาอาจจะมีแฟนมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะเนี่ย ชาวมังกรนี่ก็ร้ายไม่เบานะคะ เจ้าชู้อยู่เด้อ นะ มาดูวิธีการวางตัวที่ดีนะคะ จากไพ่ Shadow Cap Tarot นะ ว่าทำยังไงนะ ถึงจะได้แบบความรักดีๆนะคะ Ace of Wands นะคะ <laughs> คนโสดอ่ะก็ก็เดี๋ยวมีคนใหม่ๆเข้ามาก็ศึกษาดูใจไปเลยไม่เป็นไร เดี๋ยวมีใหม่เดี๋ยวดีกว่านี้อีก นะคะ ทำงานทำเงินไปก่อนโฟกัสที่เรื่องงานไปก่อน บางทีเออ มันคนเก่าก็มีอะนะ เพราะว่า หนึ่งไม้เท้าอันนี้มันเป็นปักอะ ส้มมองแบบนี้ว่า ไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่า เก่าใหม่ก็ได้ แต่ขอให้เป็นไวบ์ใหม่ เข้าใจใช่ไหมคะ คือมีการปรับปรุงตัวดีขึ้นอ่ะถ้าคนเก่ากลับเข้ามาปรับปรุงตัวดีขึ้นไหม เออคุยกันได้รู้เรื่องดีขึ้นหรือเปล่า ประวัติศาสตร์มันไม่ซ้ำไหม ถ้าประวัติศาสตร์มันจะซ้ำไม่ปรับตัวแล้วกลับเข้ามา ไม่แนะนำ จะต้องเป็นอะไรที่ดีขึ้นกว่าเดิม เก่าใหม่ก็ได้นะคะ คนที่มีคู่ คนที่คุยกันแล้ว คนที่แบบเป็นคู่กันแล้วอ่ะ มีความสัมพันธ์แทรกเข้ามาแน่นอน เก่าใหม่ก็ได้ เพราะฉะนั้นต้องเข้มแข็ง จับมือกันให้แน่น นะคะ คุยกันน้อยลงต้องหาเวลาคุยกันมากขึ้น ต้องหาเวลามาคุยมาให้เวลากันมากขึ้นนะคะ แนะนำนะคะไพ่แนะนำไพ่ออราเคิลนางฟ้านะคะ เห็นอะไรแนะนำอะไรกับชาวสิงห์นะคะ ในเรื่องความรัก Release your ex นะคะ ไพ่บอกว่าให้ตัดพลังงานคนเก่าออก ไพ่บอกว่าให้ตัดพลังงานคนเก่าออกแบบนี้ค่ะ ส้มแนะนำแบบนี้ว่าสำหรับคนมีคู่ถ้ามีคนเก่ากลับเข้ามานะคะ อย่าไปเอาเนาะตัดออกเลย ถ้าความสัมพันธ์มันยังดีอยู่อ่ะ คือส้มจะบอกว่า ไพ่อะค่อนข้างจะบอกว่าอย่างที่บอกอะไรที่เป็นไวบ์เก่า ถ้าคนเก่ากลับเข้ามาแล้วดีขึ้นน่ะได้นะ แต่ต้องไม่แทรกเข้าใจใช่ไหม ความสัมพันธ์มันต้องจบก่อนกับ คนที่แล้วเข้าใจใช่ไหมคะเออ เอ่อในส่วนของคนโสดอะนะคะถ้ามีคนเก่ากลับเข้ามาอย่างที่บอกนิสัยอย่าเก่า มันต้องมีการปรับเปลี่ยนนิสัยเออนะคะบางทีอาจจะเป็นเรื่องของ toxic ของเราเดิมๆเก่าๆก็ได้ที่เราก็ต้องเอาออกเช่นเดียวกัน มันถึงจะไปต่อกันได้นะสำหรับคนที่แบบ เป็นคู่กันอะไรประมาณนี้เนาะนะคะอืม passion นะคะเอาความสัมพันธ์นี้มันมี passion แน่นอนอยู่แล้วนะคะมันมีเรื่องของเอ่ออาส้มก็จะต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของทางกาย นะในเรื่องของบนเตียงในเรื่องของความลึกซึ้งที่เอ่อ มันผูกติดกันอะแล้วมันยังตัดไม่ได้ทั้งๆที่มันอาจจะมีอุปสรรคเรื่องอะไรบ้าง religious factors ศาสนา เชื้อชาติศาสนาผู้หลักผู้ใหญ่ ที่มีความรู้สึกว่าเราอาจจะไม่ค่อยเข้ากันนะคะ ซึ่งคุณอาจจะต้องคิดดีๆนะคะ ส้มไม่ได้บอกว่าอะไรผิดอะไรถูก แต่ว่า ให้คุณ มองครึ่งครึ่ง ใช้เหตุผลครึ่งหนึ่งหัวใจครึ่งหนึ่งด้วยว่าเราเข้ากันได้จริงหรือเปล่า แล้วในการอยู่ด้วยกันในโลกความเป็นจริง มันอยู่ได้จริงหรือไม่ อ่า นะคะ มันไม่ใช่ว่าจะเอา passion ในการนำอย่างเดียว นะ อารมณ์นำอย่างเดียวไม่ได้ อารมณ์อยากได้ อารมณ์ความใคร่มันนำอย่างเดียวไม่ได้ มันต้องเอาในเรื่องของเราไม่ได้แต่งงานกัน เราไม่ได้อยู่ด้วยกันแค่สองคน เรามีครอบครัว เรามีสังคม เพราะฉะนั้นอาจจะต้องดูแบบ ภาพกว้างก่อนที่จะคอมมิตอะไรประมาณนี้เนาะนะคะ ก่อนที่จะคบจะคุยกันก็ได้นะคะ ดูดีๆนะ มาดูกันในเรื่องของเนื้อคู่ค่ะ ลักษณะเนื้อคู่ที่ดีอ่ะเป็นคู่บุญ อาจจะเป็นคนที่เข้ามาใหม่ๆ หรือคนที่คุณมีอยู่แล้วอ่ะดูซิว่าตรงกันหรือเปล่า ถ้าตรงก็คือใช่แล้วล่ะค่ะนะคะ มันอาจจะมีอุปสรรคอะไรเข้ามาบ้างแหละ แต่ว่านั่นก็ไม่ได้บอกว่าคุณจะไม่ใช่คู่กันนะนะคะ ความรักความสัมพันธ์มันมีอุปสรรคได้นะคะ มาดูกันค่ะลักษณะ โอ้ เขาจะเป็นคนรักตัวเองเป็นมากๆ เป็น introvert นะคะ retreat เขาเป็น introvert เหมือน ชาวสิงห์ นะคะ เออ เป็นคนแบบ มีโลกส่วนตัวสูง อืม น่าจะคล้ายคุณ เป็น introvert นะคะ อืม เป็นคนที่รู้สึกว่าเวลาที่อยู่ต่อหน้าคนอื่นเยอะๆ จะรู้สึกเปลืองพลังงานเยอะมากๆ แล้วก็รู้สึกอยู่กับตัวเองเหมือนคุณ เพราะฉะนั้นในการอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าจะเข้าใจกันแหละ ในความที่มีความเป็นคนโลกส่วนตัวสูงเหมือนกับคุณนะคะ very soon นะคะ เขาจะเจอคุณในระยะเวลาอันใกล้ๆนี้แหละ เออ อาจจะในช่วงเดือนพฤศจิกายนหรือธันวาก็ได้ จะไม่ไกลไปจากนี้นะ ส้มมองว่าก็อาจจะเป็นในช่วง สองสาม เดือนต่อจากนี้ได้ นะคะ หรือเต็มที่ไม่น่าจะเกินหกเดือนต่อจากนี้แหละ อืม แต่ส้มมองว่าไม่น่าจะเกินสามเดือนถ้าขึ้นไพ่ใบนี้นะ เก่าใหม่ก็ได้นะคะ เออ ที่เจอกับคุณหรือว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของการที่เขาปรับเปลี่ยนพลังงานเป็นคนเก่าที่ทำตัวดีขึ้น เป็นคู่ของคุณที่ทำตัวดีขึ้นก็ได้ แต่ส้มมองว่าจะไม่เกินสามเดือนต่อจากนี้ นะคะ attraction เขารักตัวเองเป็น เขาจะเป็นคนที่รักตัวเองเป็นแล้วมีความสุขกับอะไรใกล้ๆตัวที่มันเป็น เรื่องง่ายๆ ธรรมชาติ เขาจะเป็นคนรักธรรมชาตินะเนี่ย เขาเป็นคนที่มีความโรแมนติกอยู่ภายในตัวเอง สร้างความสุขให้กับตัวเองเป็น หาพลังงานธรรมชาติอะไรที่ เหมือนเติมความโรแมนติกให้กับตัวเองได้ผ่านเสียงเพลง ผ่านในเรื่องของเอ่อดอกไม้ เอ่อใบไม้ใบหญ้าต้นมงต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย เออ เขาเป็นคนเติมความรักให้ตัวเองเป็น เขารักตัวเอง เติมตัวเอง ให้ตัวเองได้ดีก่อน เออ นะคะ คนแบบเนี้ยจะเหมาะกับคุณ อ่า ประมาณนี้เลย เพราะว่าเขาจะไม่เว้าแหว่ง จะไม่ได้ดราม่าแล้วก็ มาต้องการความรักจากคุณไปเติมเขาอะนะคะ เขาจะรู้สึกว่าเขาอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ เออ การจะมีแฟนสักคนเขารู้สึกว่าเราจะมาเพื่อที่จะมาแบบเต็มแล้วทั้งสองฝ่าย แล้วก็ มาเพิ่มให้แก่กัน เออ ประมาณนี้นะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณชาวสิงห์นะคะ ขอให้ชาวสิงห์นะคะ มีความรักที่ดีโชคดีในความรักทุกคนแล้วก็สุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Hey, ไปจะลงกับรักที่ใด เออ ระวังตัวหน่อยนะครับ คุณกำลังตกหลุมของคุณเองครับฟ้าฟ้าผมแค่ยืนเฉยๆยังทำให้เธอสั่นก็เพราะผมรู้ทันก่อนเธอจะรักผมซะอีกนั่นแหละฮะแน่บอกว่าว่างแต่ไล่ดู story ทุกวันปากบอกไม่หวั่นแต่เจอหน้าผมก็ทำหลุดฟอร์มกัน จะบอกว่าไม่รู้ใจตัวเองก็ไม่เชื่อ เพราะภาษากายของเธอมันฟ้องแทบจะเขียนชื่อผมลงเสื้อ ใครกันแน่ที่เผลอใจไปก่อน ใครกันแน่ที่รอข้อความตอนนอนห้อง ระวัง